สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วเย็นๆ 6 โมงเนาะค่ะเนาะ 6 โมงครึ่งแล้ว ทำกับข้าวกินแลง กับข้าวเย็นเนาะค่ะ เป็นเมนูแกงเห็ด อันนี้พริกสดเนาะค่ะ พริกสดก็จะมีตะไคร้ด้วย ค่ะ พริกตำไว้แล้วในครกเนาะค่ะเนาะ สิมาเอาน้ำยานางลงเนาะบัดนี้ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องมุมเก่ามุมเดิมนี่ล่ะค่ะ ใสใสพี่น้อง ใส่ไม่เยอะหรอก น้ำยานาง น้ำยานางเก๊ก ใสมาก ก็จะมาเอาพริกที่ตำไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ พริกเนาะค่ะ พริกกระเทียม นี่ค่ะ วิถีบ้านๆ กินแบบง่ายๆ เนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ปลาแดกกระปุกเก่านี่แหละ ปุกเก่าปุกเดิมนี่แหละค่ะ ทั้งตำส้มทั้งแกงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ใส่ปุ๊บปุ๊บตวงตวงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ ก็จะมาใส่หยังก่อนละพี่น้อง บักอึเปื่อยไวเพิ่นว่า แต่ว่าเห็ดเพิ่นต้มแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็ดนะ พวกรุ่นน้องเพิ่นไปเก็บเนาะค่ะ เพิ่นเลยเอามาให้ นี่ค่ะ เห็ดค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ ใส่มือเลยละ นี่เห็ดเนาะค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดค้อนโยหวันเพิ่นเอิ้น บ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดขาใหญ่ๆ เห็ดนกแทดนกทาเพิ่นว่า ขาใหญ่ๆ ค่ะ ปลาร้าลงไปแล้ว ผงนัว ชูรส น้ำปลาใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ น้ำสิบ่ทันใส่เด้อค่ะเด้อ รอเบิ่งเห็ดเบิ่งว่าเพิ่นสิออกน้ำบ่ เพราะว่าก็ นี่ค่ะ นี่ เปิดฝาออกดู เดือดแล้วจ้า สิมาใส่ฟักทองเนาะค่ะ หรือมะอึเรานี่แหละ โอ๊ย พี่น้อง หม้อข้อยคือน้อยแท้บาดนี้ หม้อคือน้อยแท้ พี่น้องเอ้ย เอาเหยาะสินแท้เนาะ หม้อนี่เนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะพี่น้อง ได้อยู่ดอก นี่แหละ สิมาปิดฝา สิบ่ใส่น้ำอีก ก็สิ ยานางป๋องนี่ก็สิใส่เบิดเลยเด้อค่ะนี่ ยานางกระป๋อง โอ้ย นี่ล่ะค่ะ ปิดฝาไปอีก ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ มาเบิ่งจ้า ปิดฝาไว้ ฟักทองสุกแล้วค่ะ มันมันพี่น้อง ฟักทองมันดี นี่แล้วสิเป็นปัญหากันเบิ่งผักสิเป็นยอดฟักทองก็เอาใส่อีก ยัดลงไป ยัดลงไปนะคะ โอ้ คือสิข่มขืนคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ตอนยายใส่แล้ว ใส่ยอดฟักทองไปแล้ว เบิ่งค่ะ สุกแล้ว พร้อมรับประทานเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ สุกแล้วก็ต้องขาดไอ้นี่ค่ะ ใบผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ นี่จั่งได้ใส่ใบผักอีตู่ ใบแมงลัก ผักอีตู่อีหลีอีหลอเด้อมื้อนี้ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ ลูกโดดก็เป็นสีนี่ล่ะค่ะ ลูกโดดเนาะค่ะ แกงเห็ดใส่ฟักทอง ไม่ได้ใส่หน่อไม้ ใส่ยอดฟักทองด้วย สำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ด้วยค่ะเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ มาทุกคนกินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ว้าว.